ป้ายแดงนะออกห้างใหม่ๆมันใหม่มันมาแล้วนะ ขายที่ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้พิเศษกับลูกค้าครับ พิเศษเลยนะ ถูกลงกว่าป้ายแดงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับคอปชั่นครบชุดเลยนะ คันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ของดีเซลนะครับ อ่า ดีเซลนะคันนี้นะ ผ่อนแค่ แปดพัน บาทตลอดสัญญาลูกค้าครับ โห ราคานี้ไม่พลาดไม่ได้แล้วนะ เอาแล้วนะครับผมวันนี้พบกับแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับ เอาแล้วนะวันนี้นะ ผมบอกว่ามีรุ่น สี่ ประตู แต่ถูกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห บอกแล้วว่าคันนี้ลูกค้าครับ คันนี้นะ ป้ายแดงขายเกือบ เก้าแสน ลูกค้าครับ เกือบ เก้าแสน นะ แต่คันนี้ถูกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หันไปเลยครับ อ่า สบายๆลดลงไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเลย มาชมกันว่าคันนี้คือคันไหนครับ นี่เลย คันนี้ครับ บี ที ห้าสิบ Pro อ่า Mazda นะ แบรนด์ Mazda โลโก้ Mazda เลยคันนี้ บี ที ห้าสิบ Pro นะ เป็นเกียร์ออโต้คันนี้นะ บอกเลยว่าเกียร์ออโต้นี่ขับสะดวกสบายแน่นอนนะ เป็นสี่ประตูด้วย มา มาชมมาใกล้กันหน่อย คันนี้เป็นสีเทามุกนะครับผม อ่า สีเทามุกนะ ดูยางครับ ยางแม็กสภาพเดิมๆเลยนะครับ บันไดข้างเรียบง่ายเลยนะคันนี้นะ สภาพเดิมแบบว่าไม่มีแต่งอะไรมาเลยนะ ออกจากศูนย์ไหนก็อยู่แบบนั้นนะลูกค้าครับ มา มาชมกันหน่อยข้างในครับ นี่เลย โอ้โห ข้างในเป็นเกียร์ออโต้ลูกค้าครับ เป็นเกียร์ออโต้นะข้างในนะ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะครับ อ่า เบาะหลังพวงมาลัย multifunction นะ อ่า แล้วก็รับสายบางสายได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็มี cruise control ด้วยคันนี้ ผมบอกว่าคันนี้นะ คุ้มค่ามากลูกค้าครับ ถูกลงกว่าป้ายแดงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ คอปชั่นครบชุดเลยนะ เป็นสี่ประตูที่บอกว่าบอกเลยว่านั่งสะดวกสบายมาก ข้างหลังกันหน่อย ข้างหลังก็เบาะหนังนะ คือเบาะหนังจากศูนย์นะนี้นะ จากศูนย์เลยคันนี้นะ บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้ ใครได้ไปเนี่ยโห นั่งสบายสบายแน่นอนครับลูกค้าครับ นั่งได้ห้าคนเลยนะ อ่ะ กระบะหลังกันหน่อย คันนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ของดีเซลนะครับ อ่า ดีเซลนะคันนี้นะ กระบะ liner หลังก็เดิมๆครับ เดิมๆเลย ไม่มีการเจาะข้อเกิดขึ้นนะ สภาพเดินมาจากศูนย์โดยเฉพาะเลยคันนี้นะ ตาไฟหลังก็เป็นสไตล์ของ Mazda ครับ อ่า โลโก้ Mazda นะ บี ที ห้าสิบ Pro มีบันไดข้างแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ นี่เลยนะ ตัวนี้เป็นรุ่นไฮนิก้าเครื่อง สองจุดสอง ครับลูกค้าครับ ผมบอกแล้วว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันมากเลยนะ เติมดีเซลเครื่อง สองจุดสอง นะครับ สุดยอดมาก อ้าว เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันหน่อย มาเลยนะ โปรโมชั่นครับผมคันนี้ลูกค้าครับ ผมบอกเราป้ายแดงนะ ออกห้างใหม่ๆ มันใหม่มันมาแล้วนะ ขายที่ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้พิเศษกับลูกค้าครับ พิเศษเลยนะ วันนี้ราคาตัดโปรนะ ราคาตัดโปรผมให้พิเศษเลยลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคันนี้ เหลือเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าครับ โอ้โห นี่คือ สี่ ประตูนะ สี่ ประตูออโต้ปีสองงวดผ่อนแค่ แปดพัน บาทตลอดสัญญาลูกค้าครับ โอ้โห ราคานี้ไม่พลาดไม่ได้แล้วนะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าครับ ใครสนใจ Mazda บี ที Pro สองจุดสอง คันนี้นะ ไฮดิก้าคันนี้ครับ ฮะ ติดต่อผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ ผมแบงค์สายเลโต้ครับ รวดเร็วทันใจเงื่อนไขชัดเจนครับผม เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่า ต้องเลือกสายเลโต้ครับ วันนี้กล่าวสวัสดีครับ